Good morning, everyone.
อรุณสวัสดิ์นะครับทุกๆคน
Well, as you can see, this is not our usual daily gospel.
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้ว่าไม่ได้เป็นฉากของรายการความจริงของข่าวประเสริฐเหมือนทุกครั้งนะครับ
We are not in Thailand, but we are hoping to be back there soon.
ก็ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแต่ว่าก็ใกล้จะกลับแล้วนะครับ
As we travel, we're meeting people, meeting ministers.
ในขณะที่เราได้เดินทางมีโอกาสพบเจอกับผู้คนแล้วก็รวมไปถึงการได้พบปะกับผู้รับใช้ด้วยกัน
And we've seen God's favor.
เราได้เห็นความโปรดปรานของพระเจ้าทำงาน
And there's so many people even outside of Thailand who believe in the work that we're doing in Thailand.
แล้วก็มีผู้คนมากมายนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเองก็มีความเชื่อมั่นในภารกิจรับใช้ที่เรากำลังทำอยู่ในประเทศไทยของเรา
They support us with their prayers,
เขาเองก็ให้การสนับสนุนเราด้วยคำอธิษฐาน
always encouraging us.
แล้วก็คอยให้กำลังใจให้คำหนุนใจเราเสมอ
And we know that you are also among them,
แล้วเราก็รู้ว่าคุณเองก็เป็นหนึ่งในนั้น
praying for us, encouraging us, believing in the vision that God has given us.
ที่คอยอธิษฐานเผื่อเรามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็คอยให้การสนับสนุนกับการงานหรือว่าพันธกิจของเราเสมอ
We want you to participate in what is God is doing through this ministry.
เพราะเราเองก็อยากที่จะให้คุณได้มีส่วนร่วมนะครับกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในพันธกิจรับใช้ นี้
And I know some of you do that already.
และผมรู้ว่าก็มีบางคนที่ได้ให้การสนับสนุนกับเรามาตลอดเลย
And so thank you so much.
เราอยากจะขอบคุณจริงๆสำหรับการสนับสนุนของคุณ
So Emmaus Bible Course Online begins in few days.
หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเรากำลังจะเริ่มเปิดเรียนกันเร็วๆนี้แล้ว
For those who don't know,
สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ทราบ
this is a 5 months online only course.
คืออันนี้เนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่เรียนแบบออนไลน์เท่านั้นนะครับ
And I'm telling you, every subject, I think we have 8 or 9 subjects,
ผมคิดว่าในคอร์สหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนกันประมาณ9วิชา
and every subject will put the truth in your heart.
แล้วทุกๆวิชาจะเป็นการที่ใส่ความจริงเข้าไปไว้ในใจของคุณ
We'll teach you how to walk in the grace of God.
เราจะสอนให้คุณดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพระคุณของ พระเจ้า
We'll teach you how to be established in your identity in Christ.
เราจะสอนให้คุณวางรากฐานตั้งมั่นคงในความเชื่อเกี่ยวกับตัวตนของคุณในพระคริสต์
We'll teach you how to use the authority God has given you in the battles of life.
แล้วเราจะสอนให้คุณเนี่ยฝึกใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้กับคุณกับปัญหาหรือการต่อสู้ในชีวิต
And one of my favorite subjects
แล้ววิชาหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด เลย
is how to interpret the Bible.
คือการตีความหมายพระคัมภีร์
It's a life-changing course.
แล้วเป็นหลักสูตรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณใหม่อย่างแน่นอน
So don't think twice, sign up.
ไม่ต้องคิดเยอะครับลงทะเบียนเรียนวันนี้ได้เลย
All right, so today we'll go to a very simple verse in 1 John 5:4.
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูในข้อพระคัมภีร์ที่เราทุกคนน่าจะคุ้นเคยดีใน1ยอห์นบทที่5ข้อ4
Verses, whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory That has overcome the world, our faith.
เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยต่อโลกและความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่ชนะโลก
One time I was reading this verse,
มีครั้งหนึ่งที่ผมได้อ่านจากข้อพระคัมภีร์นี้
and up from the inside of me, I heard these words.
แล้วก็ผมได้ยินเสียงที่พูดกับผมจากภายใน
Refuse to think small.
ว่าอย่าเป็นคนที่คิดอะไรแบบเล็กๆ
You were created by a big God for a big life.
เพราะเจ้าเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตที่ยิ่งใหญ่ด้วย
Now, notice the first part of this verse is whatever is born of God.
ให้เรามาดูในส่วนแรกของข้อนี้บอกว่าเพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้า
In other words, whoever is a seed, the offspring of God.
คือใครก็ตามคือทุกคนมนุษย์ทุกคนถือว่าเป็นเมล็ดหรือว่าเป็นเชื้อสายของพระเจ้า
Think about that.
อยากจะให้เราลองคิดดู
Okay, in Adam, we lost that connection with God.
คือในอาดัมเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้เราได้เหมือนสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าไป
But now in Christ, we are born again of God.
แต่ตอนนี้ในพระคริสต์เราได้บังเกิดใหม่แล้วคือเราได้เกิดจาก พระเจ้า
The Bible literally says we are the seed of God.
และพระคัมภีร์เองก็ใช้คำคำนี้นะว่าเราเป็นพงพันธุ์หรือเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้า
Physically, we carry our parents' DNA.
คือแน่นอนถ้าเราพูดกันถึงส่วนที่เป็นร่างกายเราก็มีพันธุกรรมที่มาจากพ่อแม่เรา
That's why isn't it interesting that we look like our father, we look like our mother? It's very similar.
มันก็น่าสนใจเนาะว่าเราเนี่ยเกิดมาเราก็จะมีส่วนที่เหมือนกับพ่อเราเหมือนแม่เรา
Because our physical part came from their DNA.
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราก็เกิดมาจากพันธุกรรมของพ่อแม่เรา เหมือนกัน
And think about this. Spiritually, we are born of God through Jesus Christ.
แล้วถ้าเราพูดกันเกี่ยวกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณเราก็เป็นผู้ที่บังเกิดใหม่คือเกิดมาจากพระเจ้า
Which means we have God's spiritual DNA.
นั่นหมายความว่าฝ่ายวิญญาณของเราเราก็มีพันธุกรรมของพระเจ้า อยู่
Now, I'm not saying we are God,
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นพระเจ้านะ
but I'm saying we're children of God, we're born of God.
คือเราบังเกิดใหม่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราเกิดมาจากพระองค์
And so, God is a big God.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
And if we are born of Him, it means we have been born with a big potential.
แล้วถ้าเราเกิดมาจากพระเจ้านั่นหมายความว่าเราก็เกิดมาพร้อมกับศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่ในเราด้วย
Every person born of God
ทุกคนเลยที่เกิดมาจากพระเจ้า
has the potential to do big things
ก็มีศักยภาพที่จะทำสิ่งยิ่งใหญ่ ได้
and leave a mark in this world.
แล้วสามารถที่จะทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่และเป็นประโยชน์ให้กับคนรุ่นต่อไปได้ ด้วย
But many times, what is our problem?
แล้วส่วนมากสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรที่เรียกว่าเป็นปัญหาของเรา
We think small.
เรามักจะคิดแบบเล็กน้อย
We get into a thinking pattern that we feel comfortable with.
เรานั้นก็อยู่ในแบบแนวความคิดที่เรียกว่าเล็กน้อย มากๆพอเรามาคิดถึงอะไรยิ่งใหญ่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าคิด
We don't think in line with how God thinks about us.
แล้วเราเองก็ไม่ได้มีความคิดที่เหมือนกันกับที่พระเจ้าคิดเกี่ยวกับเรา
So every time something big comes, we hide in a corner.
และพอมันมีสิ่งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นหรือมีโครงการอะไรยิ่งใหญ่เกิดขึ้นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราไม่กล้าทำในสิ่งนั้น
When God calls us into bigger places,
ทั้งๆเมื่อพระเจ้าเรียกเราให้ก้าวเข้ามาสู่ที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
we give thousands of excuses.
เราก็จะมักมีข้ออ้างหลายเรื่องมากๆเลย
And so even though God wants to do big things through us,
ถึงแม้พระเจ้าเองอยากจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ผ่านทางเรา
because we think small, He cannot lead us to that place.
แต่เป็นเพราะว่าเรายังมีความคิดแบบคับแคบแบบเล็กน้อยอยู่พระเจ้าจึงไม่สามารถที่จะทำสิ่งยิ่งใหญ่ผ่านชีวิตของเราได้
So I want to remind you again today
วันนี้ผมเองก็อยากที่จะตอกย้ำกับทุกคนอีกครั้ง หนึ่ง
that you have the Heavenly Father's DNA in you.
ว่าคุณเองเนี่ยมีพันธุกรรมของพระบิดาบนสวรรค์ที่อยู่ภายใน คุณ
And if you take the time to develop a mindset like God thinks,
และถ้าคุณใช้เวลาที่จะพัฒนาปรับเปลี่ยนความคิดของคุณให้เหมือนที่พระเจ้าคิด
we will see big things. We will do big things.
คุณก็จะได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่และคุณก็จะเห็นว่าสิ่งยิ่งใหญ่สามารถสำเร็จได้ผ่านทางชีวิตคุณ
Not just for our own benefit,
ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของเรา หรอก
but for the benefit of the world,
แต่เพื่อผลประโยชน์ของผู้คนที่อยู่ในโลกนี้ต่าง หาก
of people that God has called us to touch.
หรือว่าเพื่อผลประโยชน์ของผู้คนที่พระเจ้าตั้งใจอยากจะให้เราเข้าไปแตะต้องหรือว่าเข้าไปถึงชีวิตของเขา
That's what the world calls success.
อันนั้นก็คือสิ่งที่คนในโลกนี้เรียกว่าความสำเร็จ
But sometimes they define it wrong.
แต่บางครั้งเขาก็ให้คำนิยามเกี่ยวกับความสำเร็จตรงนี้ผิดไป
Success most of the time is about what they can get.
เพราะว่าความสำเร็จส่วนมากสิ่งที่เขาคิดถึงก็คือสิ่งที่เขาจะได้รับ
But God kind of success is what we can produce to bless people.
แต่ความสำเร็จของพระเจ้าก็คือพระเจ้าสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างผ่านเราออกไปเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่น
And so you might be saying, well, I'm just a housewife.
คุณอาจจะคิดว่าฉันก็เป็นแค่แม่บ้านนะ
I'm too young, I'm too old.
หรือว่าฉันอายุน้อยเกินไปฉันอายุมากไป แล้ว
I don't have a ministry.
ฉันก็ไม่ได้มีพันธกิจรับใช้เป็น ของตัว เองซะหน่อย
I don't have this, I don't have that.
ฉันไม่มีอันนั้นฉันไม่มีอัน นี้
Well, no matter what your calling in life is,
ไม่ว่าการทรงเรียกในชีวิตของคุณจะเป็นอะไรก็ตาม
God wants to do something significant through your life.
พระเจ้าเองก็ยังอยากที่จะทำสิ่งยิ่งใหญ่สิ่งที่มีความสำคัญต่อโลกนี้ผ่านทางชีวิตของคุณ
Now, I can't tell you what that is.
แต่ผมไม่สามารถบอกคุณได้นะว่าสิ่งนั้นมันคือ อะไร
That's something you have to find out through your relationship with God.
เพราะสิ่งนั้นคุณจำเป็นจะต้องรู้จากการที่คุณเนี่ยสร้างความสัมพันธ์กับ พระเจ้า
And that's why we're inviting you to the Bible course.
เราก็เลยชวนให้คุณมาเรียนในหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ ไง
Because that's one way to prepare your heart to have a meaningful, deep relationship with God.
เพราะมันก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะเป็นการเตรียมใจของคุณให้มีความพร้อมที่คุณเองจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้ามาก
Right.
ขึ้น
So remember, because you're born of God,
และเป็นเพราะคุณเองบังเกิดจากพระเจ้า แล้ว
there's big potential in you,
ศักยภาพอันยิ่งใหญ่นั้นอยู่ภายใน คุณ
but you have to break small thinking.
แต่คุณจะต้องทำลายความคิดที่มันเล็กๆคับแคบตรงนี้ไปซะก่อน
And this verse continues to say,
และในข้อนี้ก็ยังพูดต่อไปอีกว่า
and this is the victory that has overcome the world, our faith.
และความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่ชนะโลก
Overcome the world.
ที่ชนะโลก
So the world will put fear in your mind.
คือโลกเนี่ยหรือทุกอย่างที่อยู่ในโลกก็พยายามที่จะใส่ความกลัวเข้ามาในความคิดคุณ
The things that you see in the world will cause you to think small.
สิ่งที่คุณเห็นในโลกใบนี้มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความคิดที่มันเล็กๆที่คับแคบ
Because if you look at all the problems and the challenges that's happening in the world,
ถ้าคุณมองดูปัญหาความน่าท้าทายมากมายที่มันกำลังเกิดขึ้นในโลก นี้
you feel like you're small and there's nothing you can do.
บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันก็เป็นแค่คนเล็กน้อยคนหนึ่งฉันจะไปแก้ไขอะไรได้ล่ะ
But you can overcome the world, the Bible says.
แต่พระคัมภีร์บอกว่าคุณก็สามารถที่จะมีชัยต่อโลก ได้
So you overcome.
คุณมีชัยต่อโลก แล้ว
You can be above those things
คุณสามารถจะมีชีวิตอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้
because you're born of God.
เพราะคุณเป็นคนที่เกิดจากพระเจ้า
Now, that's important.
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ สำคัญ
But here's the next step.
แต่ว่าก้าวต่อไปก็คือ
Everyone who is born of God must grow in faith.
ทุกคนที่เติบโตเกิดจากพระเจ้าก็ต้องเติบโตมากขึ้นในความเชื่อ
Because it is by faith
เพราะโดยความเชื่อ
that we release the big things God has put on inside of us.
ที่ทำให้เราสามารถปลดปล่อยศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเราออกมาได้
That's why the devil uses the world to put fear in us.
มารมันก็เลยใช้สิ่งต่างๆในโลกที่จะใส่ความกลัวหรือสร้างความกลัวให้กับเรา
Because when we are in fear, our faith is suppressed.
เพราะเมื่อเราเริ่มรู้สึกกลัวเราก็จะเห็นว่าความเชื่อนั้นไม่มีโอกาส ทำงาน
So we need to grow in faith.
เรายิ่งจำเป็นต้องเติบโตมากขึ้นในความ เชื่อ
And so take the time
แล้วใช้เวลา
to grow in faith.
ที่จะเติบโตมากขึ้นในความ เชื่อ
It is the best thing you can do for yourself.
เพราะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำให้กับตัวเอง
Now I want to remind you before I finish.
ก่อนที่ผมจะจบสำหรับเช้าวันนี้ผมก็อยากจะย้ำอีกครั้งว่า
According to scripture, I can say
ถ้าดูจากในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ยผมก็สามารถพูดแบบนี้ได้
that whatever the world brings,
อะไรก็ตามที่โลกใบนี้เนี่ยมันนำเข้ามาในชีวิตของเราหรือเหมือนกับโยนใส่เข้ามาในชีวิตเรา
you can overcome.
คุณสามารถเอาชนะได้หมด
I didn't say that.
ผมไม่ได้พูดเอง นะ
The Word of God says that.
แต่ถ้อยคำของพระเจ้าต่างหากที่บอกเรา
You can overcome.
คุณสามารถเอาชนะได้ หมด
So remember, you have God's DNA in you.
อย่าลืมนะว่าคุณมีพันธุกรรมของพระเจ้าที่อยู่ในคุณ
When you think big,
เมื่อคุณคิดแบบยิ่งใหญ่อะ
God's greatness can be displayed through your life.
คุณก็จะเห็นว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสามารถจะทำงานสำแดงผ่านชีวิตของคุณออกไปได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day,
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
for all the great things you have in store for us today.
สำหรับสิ่งดีๆที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ให้กับเรา เพื่อวัน นี้
And by your word,
และด้วยถ้อยคำของ พระองค์
we'll go into a higher dimension of faith today.
ก็จะทำให้เราได้เห็นความเชื่อที่ทำงานเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งในวันนี้ด้วย
In Jesus' name we pray.
เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู
Amen.
เอเมน
Well, God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีความสุขมากๆเลย